ตอนนี้นะเรามาถึงที่วัดอรุณ ราชวรารามนะครับ ที่เราเรียนวิชาประวัติศาสตร์ นะเราก็จะ
เอางาน
มีในบทเรียนนะฮะซึ่งเป็นวัดที่
นะมาเลยนะ
มีความสำคัญนะครับ เกี่ยวข้องกับ ในรัชสมัยนะฮะสมเด็จ พระเจ้าตากสิน นะครับ ซึ่ง ในตอนนั้นนะครับ เขาบอกว่า สมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยทำศึกสงครามนะครับ กลับมานะครับแล้วมาสว่าง ที่บริเวณวัดนี้นะฮะ จึงมีชื่อเรียก นะครับของวัดนี้อีกชื่อก็คือวัดแจ้ง นะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งนะฮะชื่ออย่างเป็นทางการนะครับคือวัดอรุณราชวราราม นะวรมหาวิหารนั่นเองตอนนี้เรากำลังเดินไปนะครับ คาดว่านะฮะจะมีวิว นะครับที่สวยงามจะเป็น วิวของ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ซึ่ง ลักษณะการก่อสร้างหรือสถาปัตยกรรมนั้นก็จะเป็น แบบไทยๆนะครับ ก็จะเป็นทรงอันนี้ทรงโบสถ์นะแล้วเป็นทรงเจดีย์นะครับ
นี่ไง
ซึ่งเราก็จะมีในบทเรียนนะฮะเด็กๆเรามาวันนี้ทัศนศึกษากับเด็กๆอามาตับไทเกอร์ โตแล้วก็วาวนะครับ อันนี้เป็นด้านนอกนะครับเราจะเข้าไปทางเข้านะฮะ มีทางเข้าเดินเข้าไป
มันขึ้นไปได้ไหม ไอ้วิ่งตั้งบน
ก็เข้าไปแหละแต่เขาคงไม่ได้หรอกขึ้นไป
มันเป็นบันได มันเป็นบันไดขึ้นไป
ใช่ โอ้โหครับ สวยงาม ตระการตานะครับ วิจิตรประณีตศิลป์นะครับ ในมุมถ่ายมุมนี้น่าจะสวยอยู่นะถ้าถ่ายมุมนี้แต่ว่าเขานิยมถ่ายเป็นริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหม
ใช่
น่าจะนะ
ต้นไม้เขาจะถ่ายวิวนะ
โอเคนะฮะ เราก็จะเดินเข้าไป เรื่อยๆนะฮะ จะไปชมความสวยงามนะครับ แล้วก็
ประตูแดง
ไหว้พระเพื่อเป็น
มองไปทาง
สิริมงคล นะหลังจากที่ผ่านจากเทศกาล วันปีใหม่ไทยนะครับก็คือวันสงกรานต์ วันนี้ก็จะเป็นทริปเล็กๆนะครับปิดเทอมของเด็กๆวันนี้เรามาศึกษาประวัติศาสตร์นะครับเพราะว่าเด็กๆของเรา การเรียนรู้นะถือว่าสำคัญ สำหรับชีวิตเด็กๆนะครับเราเข้าไปแล้ว โอ้โหครับ สวยมากครับ
อาการ อลังการงานตา
อลังการงานสร้างนะครับ
ขึ้นไปฮอดสุดได้ป่ะ
เอาจะขึ้นไปไหม
บ่ขึ้นสูงเลยขึ้นอยู่
ไทเกอร์ขึ้นไปไม่เคยขึ้นไปก็ขึ้นไปเลย
เดินอ้อมไปก่อนข้างหน้าไหมแล้วค่อย
เดี๋ยวไทเกอร์เดินอ้อมไปข้างหน้าว่ามีวิวสวยกว่าวันนี้ นะ ตรงนี้
ลงไปดู
ตอนกลางคืนน่าจะมีการ ติดไฟแล้วมันจะเป็นเหลืองทองอร่ามนี่ไง นี่ตรงตอนกลางคืนนี้จะเป็นไฟที่ส่อง นะ ไปกระทบกับเจดีย์ก็จะทำให้ เวลาภาพมุมตรงข้ามนะครับเวลาถ่ายภาพมาก็จะทำให้เกิดภาพที่สวยงาม นะก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเที่ยวกัน
นั่น จะร้องว้าว อันนี้เขาเปิด
อันนี้ย้อนแสงนิดนึง
อันนี้ดูถนนข้าวเมือง ว้าวถนนสุดยอด
เราจะดูแม่น้ำเจ้าพระยาจากระยะ ใกล้ๆนะครับตรงนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมนะ ที่จะได้ชมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ในระยะใกล้ๆนะครับ กำลังจะเดินเข้าไปนะฮะ ก็วันนี้ทัศนียภาพนะครับ อากาศก็ ไม่แดดร้อนเท่าไหร่นะครับ
ฝนตก
ด้านซ้ายมือน่าจะเป็นอะไรนะครับโก
เป็นเก๋งจีน เก๋งจีนนั่นองค์ พระเจ้าตากสิน
ไหน
นั่นอนุสาวรีย์ อ๋อ
พระเจ้าตากสินอยู่ไหนฮะ
อันนี้เราสองเหรอ
อ๋อโทษทีนะ
<laughs>
ถ้าข้อมูลตรงไหนผิดก็
อ๋อใช่ ถ้าดู จากศีรษะท่านก็รู้
ขออภัย ท่านผู้ชมนะฮะท่านผู้
ว่าท่าน เพ ราะรอสอง
รับชมรับฟังนะครับ แต่ว่าไปเนี่ยกรุงเทพนะเมืองไทยของเราก็สวยนะ เราเห็นแม่น้ำเจ้าพระยานะ ใกล้ๆเข้ามาแล้วนะฮะ
ได้เลย
<laughs> เมื่อกี้ตกใจหมดเลย
เออ
อันนี้คือรั
รัชกาลที่สอง
ชกาลที่สองนะฮะ สมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับ ตรงนี้นะฮะริมแม่น้ำเจ้าพระยา โอ้โหเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ
วิ่งต่อนะ
สวยงามมากนะครับอันนี้คือภาพในกล้องนี่คือเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่า ของจริงนี่คือ
หมูป่าตรงนี้
มองเห็น ตึกนะครับในระยะสายตา นะเป็นตึกที่มีความกระทบกับแสงแดดที่อยู่ฝั่งทางโน้นนะครับแต่ทางนี้ก็จะครึ้มนิดนึง
ไปตรงที่แล้วนะ
นะส่วนฝั่งโน้นนะครับ ก็จะ มีฝนนะครับเม็ดฝนกำลังตกลงมา
อันนั้นวัง วัดพระแก้ว
ในวัดพระแก้ว
พระบรม มหาราชวัง
อ๋อนี่เหรอ
ที่ เนี่ย
อ้าววัดพระแก้วก็ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาไม่รู้เลยนะนี่ เราจะ จบ การถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเดินไปชมวิวนะ นี่คือมันโอ้ปลาตัวใหญ่มากเมื่อกี้